อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งใดที่มนุษย์สามารถวางลงได้ สิ่งนั้นจะมาหาโดยไม่ต้องไขว่คว้า ระหว่างฟ้าดินมีตาชั่ง หากด้านของฉัน ยึดจับชื่อเสียง ลาภยศมากเท่าใด ด้านของเต้าก็จะสูญเสียความสุขสงบมากขึ้นเท่านั้น ความเข้มแข็งของคนคนหนึ่ง สามารถวัดจากวิธีที่เขาปฏิบัติต่อผู้ที่อ่อนแอกว่า คำว่า ผู้เข้มแข็ง ไม่ใช่ผู้ที่สามารถโค่นล้มผู้อื่น แต่คือผู้ที่สามารถประคองทุกคนให้ลุกขึ้นได้ต่างหาก ปัญญาในการเลือกสรรไม่ใช่การวางแผนแบบแยบยลไร้ที่ติ แต่เป็นการเลือกสรรที่สอดคล้องกับฟ้า สอดคล้องกับคน และสอดคล้องกับจิตตน หากสิ่งใดควรทำ มีใจที่อยากทำ และทำแล้วไม่ขัดกับมโนธรรม ก็จงทำอย่างสุดกำลัง เมื่อคนเราเข้าสู่สภาวะไร้อัตตา ย่อมเหมือนมีเทพคอยเกื้อกูลอยู่เสมอ อรุณสวัสดิ์ ผู้ทำคุณงามความดี ดูเหมือนเป็นคนโง่เขลา ที่สิ้นเปลืองเวลาและกำลัง แท้จริงแล้วกลับเป็นวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ที่ถูกปลูกฝังลึกลงไปข้างใน โชคลาภและสิริมงคลกำลังให้รางวัลอันงดงามแก่เราอย่างเงียบๆ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัววันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด